อาสาฬหบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แด่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน นับเป็นการบังเกิดขึ้นครั้งแรกของพระสงฆ์สาวก เป็นเหตุให้ พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ เนื่องในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้หนูขอพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการเข้าวัดเวียนเทียนทำบุญ ของนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ณ วัดป่าจิตตสามัคคีค่ะ
โลกมืดมนอนธการยาวนานนับล้านโกดปี
ไร้ผู้เปี่ยมบารมี ช่วยชี้หนทางสว่าง ท้องฟ้ายามราตรี ไม่มีแสงจันทร์เพ็ญส่อง
เวไนยสัตว์ลอยล่อง ในห่วง วัฏสงสาร
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตรรัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้ว แก้วสามประการ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สรณัง
ชา ตลอดพรรษา อาสาฬหบูชา ขอเชิญท่านมา ปฏิบัติบูชาตลอดพรรษา บูชาพระรัตนตรัย
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา